กลุ่มชาติไทยพัฒนาเขาจะมีกลุ่มไทยยังพัฒนานี่ฮะแต่จริงๆแล้วด้วยความที่คุณท็อปวราวุธเนี่ยอายุยังไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีความวัยรุ่นเต็มๆแต่ปกตินะแกชอบร้องเพลงและแกร้องเพราะมากด้วยนะลองไปดูไปเวทีไหนแกร้องแทบไม่วางไมค์เลยอย่างน้อยสามเพลงอ่ะ
เต้นคล่องนะคะ เออลีลา เหรอ นอก นอกจากภาษาอังกฤษดีมากๆเออร้องเพลงเพราะด้วยแล้วก็เต้นคล่องด้วยนะคะ
เออ ฮะ ครับแล้วร้องแรปได้อีกต่างหากนะ
นี่ไงเราถึงบอกว่าอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นแล้วก็จะได้เห็นแล้วก็เต้นอ้อนด้วยนะแต่ว่ามีมีเบอร์พยายามดูว่าเอ๊ะมีเบอร์แบบสอดแทรกเข้าไปไหมคะ
ฮะ ทุกอย่าง พอดีเสื้อมันบังอยู่เสื้อมันบังอยู่อ่านะแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการเมืองได้หมดนาทีนี้ความสามารถอะไรที่สามารถดึงความสนใจ
อ๋อ คุณน่ะคุณอ่ะคุณพี่ภูโชว์บ้างใกล้เลือกตั้ง
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปมีผลต่อบางพรรคคนอื่นเขา
ไม่ได้เกี่ยวอะไร เกี่ยวด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนเพราะเราเป็นคนในข่าวไง
ทำไมอ่ะเราเต้น TikTok ไม่ได้เหรอ
คนในสื่อ ได้แต่ห้ามไปแสดงออกว่าเชียร์พรรคไหน
ไม่ได้แสดงออกหมายถึงให้คุณเต้น TikTok เฉยๆเออ
อ๋อแบบเต้นเองเฉยๆใช่ไหมอ่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้งเลย <laughs> เดี๋ยวคนหาว่าหิวแสงอ่ะไหนๆก็พูดถึงคุณท็อปวราวุธแล้วพูดถึงพรรคชาติไทยพัฒนากันนิดนึงยังมั่นใจนะว่ารอบนี้จะได้
ค่ะ
double ของรอบที่แล้วยังคาดหวังว่าจะได้สสไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่งแล้วก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับได้มีการกำชับผู้สมัครว่าพื้นที่ใดที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงให้ลงไปด้วยตัวเองเลยนะไปเคาะประตูบ้านไปพบปะพี่น้องประชาชนส่วนตัวคุณท็อปเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเพื่อขอคะแนนแล้วก็ชักชวนให้ประชาชนลงคะแนนให้กับชาติไทยพัฒนาอีกครั้งหนึ่งส่วนพื้นที่อื่นๆกรุงเทพมหานครภาคเหนือภาคอีสานก็บอกผู้สมัครของตนแล้วว่าให้เดินหน้าลงพื้นที่เคาะประตูเลยเพราะส่วนตัวมองว่าประชาชนบางคนยังเกิดความสับสนต่อการลงคะแนนบัตรสองใบยังจำเบอร์ไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะผู้สมัครของพรรคนี้เบอร์อะไรนะที่เป็นแบบแบ่งเขตดังนั้นต้องลงไปครั้งสุดท้ายไปเคาะประตูบ้านกันอีกทีส่วนเรื่องการทำงานของกกตคุณท็อปวราวุธบอกว่ายอมรับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้แต่ก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดและเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังส่วนตอนนี้ที่เริ่มมีการร้องเรียนเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเรื่องนี้คุณวราวุธบอกว่าก็มีการบอกกล่าวเข้ามาแต่หากลงพื้นที่ไปติดตามจริงๆต้องรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายดูแลเรื่องนี้ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลคุณวราวุธพูดว่ายังไงลองฟังดูครับ
ผมคิดว่าคงต้องดูก่อนเพราะว่าชาติไทยพัฒนาได้พูดในเสมอนะครับว่าเราไม่ได้จ้องที่จะเป็นรัฐบาลอย่างเดียวนะครับแนวทางในการทำงานของเรานะครับจุดยืนของชาติไทยพัฒนาเราได้พูดไปในหลายๆเวทีแล้วนะครับในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาดังนั้นถึงได้บอกว่าหลังการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคงต้องมาดูกันก่อนว่าแต่ละพรรคได้สมการกันออกมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางซ้ายทางขวาออกมาแล้วเท่าไหร่และจะจับมือทำงานกันอย่างไรหลังจากวันที่ สิบสี่ คงจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
คือหลายคนมักจะบอกว่าขึ้นชื่อว่าชาติไทยเก่าหรือว่าชาติไทยพัฒนาปัจจุบันเนี่ยยังไงซะก็พร้อมร่วมรัฐบาลแน่นอนแต่อย่าลืมว่าจุดยืนของทั้งตัวคุณวราวุธเองในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคของชาติไทยพัฒนาอย่างน้อยก็มีอยู่ข้อหนึ่งที่ไปกับพรรคหนึ่งไม่ได้แน่ๆก็คือเคารพเทิดทูนสถาบัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีบางพรรคเหมือนกันที่สุดท้ายถ้าเขาเป็นรัฐบาลชาติไทยพัฒนาก็อาจจะไปกับเขาไม่ได้เหมือนกัน
คือหลายพรรคก็ประกาศจุดยืนของตัวเองแล้วในเรื่องนี้นะคะพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณวราวุธศิลปอาชาเบอร์สิบแปดนะคะ
ใช่